ได้เวลา ยกโต๊ะปิกนิกมาไว้อยู่โต๊ะพี่น้องเนาะ ที่จริงเฮาคิดไว้ตั้งแต่ช่วงปลาบ่ทันลงรีบเด้ ว่าเอาโต๊ะเอาตั่งมานั่ง นี่ อันนี้สวรรค์ซื้อแบบ ซื้อมา 199,000 มันจะตกอยู่เกือบ 300 บาทวะ ถือว่าใช้คุ้มแฮง ตั้งแต่ซื้อมานี่ ข้อยพาไปขายเครื่องขายของอยู่ตามตลาดนัดตั้งเท่าใดเนาะ ไปไสก็เอาไปนำ พกพาสะดวก นี่ นี่ ล้างอันนี้ก่อนจ้า แป๊บๆ เปิดเลยเด้อ โคตรน้ำไหล มีแต่ตก เฮ็ดบ่อนนั่งกินข้าว เสร็จแล้ว หันไปทางใดวะนี่เอื้อย แต่ถ้าคนมันเหม็น ถ้าคนแล้วคน อุ้ย พี่น้อง เดี๋ยวสิแปลงใหม่เด้ออะ อยู่ไปก่อน นี่ ก็จะได้แซ่ขา มันจะคือคล้ายๆ ร้านอาหาร อี บรรยากาศดีสุดพี่น้อง ยามไฮ่ยามนาเนาะ ฤดูกาลปลาลงโต่ง พากันลงมาเผาลีเผาต้อน มื้อนี้เป็นมื้อที่สองแล้ว สบายดี สบายดีตอนสวยเด้อทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อเนาะ โห บรรยากาศดีสุดๆเลยเนาะ มื้อนี้พากันยกครัว ลงมาเฝ้าต้อนเฝ้าลีอยู่ตูบน้อย พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือมื้อนี้เฮาหอบโต๊ะปิกนิกเฮาลงมาพร้อมเนาะ ฟีลแบบว่าอย่าคืออันเฮาไปปิกนิกหั้นนะทุกคน อันนี้ก็ปิกนิกอยู่หางนาเนาะ อันนี้ปิกนิกคล้ายๆว่าเฮาไปแคมปอกแคมปิ้ง ไปนั่งหย่อนแข้งลงตามสายน้ำลำธารซี้นะ เออ เรียบร้อยเหมาะ เอื้อยแล้วแล้ว มากินข้าวอยู่พี้เด้อ <laughs> นี่โต๊ะปิกนิกเฮา บรรยากาศแบบดีสุดๆเลยอะทุกคนเนาะ มันอุดมสมบูรณ์ เพราะบ่อยากให้มันมียามแล้งเลย อยากให้มันมีแต่หน้าฝนแบบนี้ มันสิได้ปักกุ่มซุ่มเย็นหั้นนะเนาะ แต่ว่ามันก็เป็นไปบ่ได้ มันสิผิดธรรมชาติโพด มาเด้อจ้า มานั่งปิกนิกอยู่หางนาพี่น้อง กินปิ้งปลาเนาะ นั่งหย่อนแข้ง ได้อิหยังก็เอามาปิกนิก จิบเบียร์เย็นๆเด้เนาะ เฮ้ย เหมาะมาก โต๊ะตั้งซันน่ะคือใช้คุ้มแฮง เพราะว่าตั้งแต่เฮาซื้อมากะบ่ได้นั่งหลิ้นอย่างเดียวเนาะ พาไปหาเงินหาคำตามตลาดก็ได้ใช้ย้อน บ่ได้เอามาไว้ล้าๆ คุ้มอยู่ น้ำกำลังมา อันนี้ทงปูทงปลาเด้ นี่ ลุ่มอันนั้นลงไปก็เป็นฮ่องพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศบ้านนอกคอกนาเนาะ บักหอยกะปู บ่ได้ซื้อจ้า ย่างตามนี่ก็คือได้เก็บ เอาไปจี่กินเลย อันนี้ก็สิเป็นต้อนเป็นลีของเฮาเนาะ พุ้นละ บรรยากาศยามนาก็สิประมาณนี้พี่น้องเนาะ ช่วงปลาลงโต่ง พากันเข้าโต่ง นามันเป็นนาโนนแล้วมันมาค่อยบ่อนเดียว นี่ น้ำน่ะไหลลัดท่งลงมาพุ้น มาออกป่องเดียว ปลาก็มาลงนี่บ่อนเดียวพี่น้อง มันบ่ได้มีห้วยมีฮ่องเนาะ อันนี้โต่งจากไฮ่นาแท้ๆล้วนๆเลย ฟีลแบบกินข้าวชิลๆ แข่งฝน หย่อนแข้งแช่น้ำ โอ้ย เสียดายแต่ใส่เกิบบูทเนาะ <laughs> ไปยามลี่พี่น้อง ไปยามลี่เนาะ สาวติ๋ง <laughs> มันอยู่ นี่นาติดกันพี่น้อง ข้าวเพิ่นน่ะเหลืองแหละ ให้ซองนะจ้า มันอยู่บ่สาว ยามจักฮอบแล้วตั้งแต่เช้าลงมานี่
สามเทื่อนี่
โอ้ เรายามสามเทื่อเด้อทุกคน เฮ้
บ่อยากถือเท่าไหร่ มันฝนแฮงน้ำอันนั้นพวกเรา
ตอนสามรอบแรกนะอันนั้นอยู่
หือ
เออ
อย่างนั้นโอ้ยหางกันเลย รอบตอนนี้นั่นข้ามว่าได้แต่ปลาดุกรอบเอาเมื่อตอนแจ้งนะ
ปลา
ระวังสิเมื่อแล้วอันเฮ็ดหยังแล้วละมาเอาอีกนะมีแต่ปลาคอ
อ่าเป็นถังผู้บ่
กับปลาเค็งใหญ่ กับบ่เป็นทั้งดอกอย่าเครื่องทั้งคนละหลายเติบ
หักกะลายมัน
อันนี้บ่หลายหาได้อันนี้นะ
แม้ว่าเฮายามหลายรอบพุ่นบ่ายๆพุ่นบัดนี้เนาะ
อืม แม่นยามกลางเว้นพ้นก็บ่เศร้าให้แดดเฮ้ย มันพ้นเศร้าให้แดดแล้วมันก็สิลูมลงอยู่ดอกปลาซิวคือบ่มีว่ะ
มันฝนลิ่นๆ พวกซุมเฮาหาปลาซิวนะลงอยู่หักก็บ่ทันได้ลงหลายปานใดเด้พี่น้อง
นี่นะ อ่ะ โบให้เลยผมอยู่นอกให้เลย
โอ้มานอยู่เด้อแล้วยามสี่รอบนี่แล้วเนาะ รอบแรกได้แต่ปลาดุกเพิ่นว่า ทั้งปลาคอปลาเข็งปลานาได้ถูกปลาแต่ว่าปลาซิวมันบ่ทันได้อยากลงเนาะ หักโต่งซุมเฮาน่ะปลาซิวลงอยู่ปลาคอก็มีแต่ปลาคอน้อยคือกันเลย ปลาเข็งก็ใส่ซ้ำกันพี่น้องพอได้ปิ้งจ้ะ มันเวลาฝนตกนี่ผู้ใดก็ได้เบิดทุกคนเลยนี่ ของเราน่ะเฮ็ดใส่โถโอ้ยยามเบิดมือเบิดเว้นซ้ำสิเอาคนเดียว เราปล่อยน้ำลงมาโอ้ยเราก็ห้ามเขาเราคักอะลีนี่เนาะ ฝนหั้นนะ วิทย์พายุนี่ผู้ใดก็คือสิเริ่มเกี่ยวหลายอยู่เด้พี่น้องมึง ผู้น้ำนะมันไหลมาตั้งแต่พูน เขาหน้าว่านแล้วพี่น้องสุกเบิดทง มันใกล้พอเกี่ยวแล้ว หาแต่ฝนหยุดเนาะ ทางพุ่นน่ะลีเฮาทั้งกี่อะลีแล้วคนละฝั่ง คนละภาค รอบนี้มันปะ โอ้รอบนี้เป็นรอบที่สองของมือที่สองเลยทุกคน ปื๊ด ไปรุ่นกันพี่น้อง มันสิสวดสวดซ้ำใด
เบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งแม่
ดูแน่ค่ะดูแน่ค่ะ
เบิ่งแม่ นี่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 
โอ้ ค่ะอีดีไอ
คักบ่คักบ่
อย่ามือใดก็ตื่นเต้นมือนั่นเนาะ
ว้าว
เมื่อวานนี่บ่ฮู้ว่าเราอยากจักรอบ อยากข้าม
มา
มื้อวานนี่นะบ่ค่อยม่วนปานใดเพราะมันหิวนอน มื้อนี้เฮาบ่ได้ลงมาแต่ดึกเด้ป้า
บ่ได้นอนเลย
โถ
บ้าพี่น้องปลาเค็งคือโตใหญ่แฮง
โอ้ อายกขึ้นหน่อยนึงหน่อยนึงโอเคป้า
เดี๋ยวสั่นลงก่อน
คักอีหลี
อ้าวเห็นป่ะ
เห็นจ้า อู้ ปลาข้อปลาเค็งพี่น้องสวด
แทงออกมาบัดนี้
ป๊าดโทรมาเด้อยามโต้งเด้อมือที่สองแหละ
ผมอยู่ว่าเอามาได้อยู่ว่า
ยามทุกรอบกับมันทุกรอบจ้า ยังบ่ได้ทองสิเบิดพี่น้อง
เออถึงเลยอ่ะ
เฮ้ยสิบ่ได้แก่สรุปไทยอีกว่าฝน
แก้แพ้แน่นอนล่ะ
จักว่า
หาบกับผู้ใดสิไปหาบไว้ <laughs> ป๊าดโธ่
เอ อ เต็มถังี
ผักอะล ป๊าดโธ่
สองถังแล้วเออสองตักแล้ว
ถ้าเป็นน้อยนะเพิ่มนะพี่
บาทละทั้งสีเนาะ
ไปได้กระปูนะเอาเลยแล้วกระปู
น้อง
อ๋อกระปู
ดอกเมื่อคืนได้ปุ๊บนึง
อีพ่อผู้สิอูท่านในอูสู้กินอยู่ เสียงนำตนจากตาดตาดพี่น้อง
ได้สองตัว เพราะว่าปลาซิวเริ่ม
ไปจ้า ไปเสียทางไหน บาทบาทหนึ่งเพิ่งทางพี่น้อง
มันเป็นปลาหม้ออะไรเต็มเนาะ
แม่น
ตรงนะมาป่ะ
ทางสีบักใหญ่
ตรงกระเจียวมาเลือกใช่ป่ะ หรือว่าครั้งกระปุย
สะอ่อนเลย
ฮะ
ปลา
เอ๊ะเอาใส่ถังนี่ก็ได้
ปลานาอุ้ยวันมันเป็นปลาเค็งคันเธอติ
ไหน
โอ้แม่นลีนะ
โอ้มันลงแล้วพ่อ
ออกมาเฉย
ไปบอกแล้ว
มันออก
ปะ
ปลาคอปลาคอไปแล้วพี่น้อง
ออกแล้ว
ปลาออกไปกระซ้ำแล้ว
ปลารสแหลวก็มีเนาะ
บ่แม่นดอกก็ใส่
แมนแมน
มันบ่ได้ห้องสื่อเจ้า
ไอ้มันมีชื่อว่าวันวันในท้องฟ้า
มามันว่ามันมีแต่เก็ตมันบอกว่าปลาเค็งเค็งมันว่ะ
ใส่มันไปอ๋อนี่
รักมันออกได้เฉยว่ะ
เด้อเอามาเปรียบเทียบให้เบิ่งเด้อ
ไปเอิ้นสื่อเจ้าดิ
เอามาดูปลาเค็งหน้าปลาเค็งนั่นนะเกตมันต่างกันไดอันนั้นมันจะโตดำๆ
นะ
เจ้าบ่ห้องสื่อ
นี่เห็นบอมันสีเหลืองนี่นะ
ปลาข้อก็ใส่หน่อยพี่น้องเก็บไปปล่อย
ข่อยก็ใส่เสื้อเหลืองแสดงว่าปลาข่อยเด้อคำทองพื้นสีเหลือง
มันออกได้เฉยมันออกเพิ่นแล้วบ่จักว่ะ
เบิดแล้วข่อยวะ
บ่ออกแต่โตเกลือนะ
ว่าจะเป็นปลาเลี้ยง
มื้อเช้านี่นะเกลือไว้อยู่แบบว่าอยากให้มันจื้อว่าพ้นตกก็บ่อยากให้มันอันออกหั้นนะ
เป็น
ของแรกสเตน เทลง
ปลาแล้วแหละเต้นะ
เนาะมันบ่ได้ตายเห็นบ่ในกระซ้ำนี่นะ
มันบ่ตายเลย เสื้อขึ้นไปแต่
ฮะ ตำสีเหลืองพี่น้องจ้าโอ้ย
มะมกแซ่บได้ครับ
แต่ว่าปลาคอบ่ค่อยสิมีตัวใหญ่
ไว้เอากระปูให้คอยได้
สะอ่อนป่า
นี่
ซ้ำที่เลือกเมื่อวานเนี่ยเลือกจนเจ็บหลังเจ็บแอวเนาะแต่ว่าส่วนหลายมื้อนี้อยากเป็นปลาน้อยปลากลมก็น้อย ปลาคอน้อยปลาเค็ง ก็น้อยลดลงนับมื้อเด้พี่น้องเพราะตัวใหญ่มันก็เริ่มลง อยากเบิดแล้วเนาะ ถ้ารุ่นอีกเทื่อหนึ่งตอนซุมเราเป่งน้ำให้นาพู้นเด้อบัดทีนี้
วันปะ ปลามันหลายหลาย มันลงมือไปมันเป็นพี่น้องมันเป็นรอบที่หนึ่งสองเอาเรือเนาะขับมาเรือเนาะ ปากเก่งที่มาตรงสอง
เดี๋ยวรอเบิ่งว่าตอนนั้นจักสิได้ส่ำใด
มะมกใส่กับยิบโตเด้
อันนี้เราก็ยามไปสองรอบเอง
โอ้ยก่อนไปจ้ะ
ซ้ำสิเลือกจ้า เบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้องปลาเข็งปลาข่อ
แต่คนโตเลยค่ะบ่ได้ไปไปบอกมันอยู่ที่ตู้
คันเฮ็ดออกก็พากันเข้าป่าหาเฮ็ดเบิดเฮือน
ยามเฮ็ดออกอะอยู่ป่าบ่ ท้องเช็ดเช่า
คันฝนตกก็บ่ได้อยู่เฮือนอยู่ซานกับพุ้ยนะมาขังป่าเนาะ พี่ อู้คักอีหลีมื้อนี้บ่มีปลาดุกนาเนาะ ปลาข่อปลาเข็งพี่น้องเฮาเฮ็ดแนวนี้ไว้มันนานตายเด้ เลยผู้หลังคนพนังซิวซิวจิบน้ำปลาเหรอพี่ <laughs> อุ๊ยกำลังโทรหาสาวแสงอยู่ให้หาเครื่องดื่มมาแต่ฝนตกนางยังทันได้ออกมาเถื่อ อุ๊ยช่วงนี้นางเฮ็ดคลิปหลอกคลิปเลียวเด้อทุกคน ไปกดเบิ่งให้เด้อผู้ใดที่มี Facebook เจ๊แสงก็ห้ามเลื่อนผ่านนะจ๊ะ เออ ไปกดไลค์ให้ด้วย นี่ บรรยากาศดีฮะเก็บอีปูนาจีกินข้าวเที่ยงก่อนนะ โอ้อันนี้งัวสบุนเด้พี่น้องสัตว์เลี้ยงเรา มื้อนี้เพิ่นเลี้ยงงัว หากฝนตกลิ้นน่ะ มันก็พอปานนั้นเลยกินหญ้านะเนาะส่วนหลายนะมันอยากย่างด้องๆแดงๆมันก็หนาวคือกัน มันก็หนาวคือกันผู้มื้อนี้ซุมเพิ่นเปลี่ยนกันเนาะคนละ3มื้อ กับน้องเหมย ไปหาเลาะเก็บอีปูนาก่อน นะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ซ้อนก็คือศิลาละเด้อทุกคนขอบใจเบิดสู้คู่สู้คนที่ติดตามเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวันเด้อไปแล้วสบายดี